สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้ติดแฟลชแน่ <laughs> สบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะพี่น้อง
ไปส่งให้ไผนะสาว แพง
มื้อนี้ก็สาว แพงกับบ่าวน้ำเทินเนาะ ก็สิไปส่งน้ำให้แม่เฒ่าเต้าเนาะ ครูโน่เพิ่นมาซื้อไว้เนาะ ครูโน่มาสั่งน้ำไว้ สาว แพงก็สิไปส่งน้ำให้แม่เฒ่าเต้าเนาะ
ไป เอาไปส่งกันเลย
สาวโน่เพิ่นมีคนอุปถัมภ์เนาะ มีคนอุปถัมภ์เบื้องหลังให้ซื้อนั่นซื้อนี่ให้แม่เฒ่าเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นมาซื้อน้ำ
ไปไปนำบ่
ซื้อน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปส่งน้ำให้แม่เฒ่าเต้า เฒ่าเต้ากับเบิ่งหมู่บ้านไปเลยเนาะพี่น้อง อ่ะ ครูโน่ไปไสแหละ มื้อนี้ไปสอนบ่มื้อนี้ เออ มื้อนี้ครูโน่ไปสอนโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้อง
เปิดแต่โรงเรียน ม.ปลาย
ตามไปเนาะพี่น้องเนาะ มาส่งให้สองตุกก่อน ฮอดเฮือนแม่เฒ่าเต้าแล้วเนาะพี่น้อง ครูโน่เพิ่นซื้อไว้หกตุก แต่มาส่งให้เพิ่นกินก่อนสองตุกเนาะพี่น้อง แล้วก็มันเบิดสองตุกก็สิเอามาส่งอีกเนาะ ทยอยส่งทีละน้อย เพราะว่าตุกบ่หลาย ตุกน้ำบ่หลายก็บ่แบบว่าบ่เอามา
เอาขึ้นเทิงเลยบ่ เอาขึ้นเทิงเลยบ่ล่ะสาว นี่ได
เอาขึ้นเทิงแล้วแหละ มาเพิ่นมาส่งน้ำเนาะ
เบิดแล้วบ่นั่น
น้ำอันนั้น น้ำอัน
แม่เฒ่า แม่เฒ่า
แล้วอันนี้
แม่เฒ่า เอา บ่าวเทินเฮ็ดหยังอะนะ
แล้วเฮาจะเข้าสาย
โอ้ย ประมาณตกแตกแล้วบ่นี่
เออ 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 เออ
บ่แม่นแตกแล้วบ่
แตกแล้วนี่นะ
มีอันครูโน่ซื้อ อันครูโน่ซื้อน้ำมาให้เจ้า
ไผ
ครูโน่
โน่
โน่
ชื่อหยังเกาะ
ครูโน่ นี่นี่นางโน่นี่
เออป้าไม่อ่านก็ได้เออ
ถ่ายตรงนี้
โอ้ยน้ำเทินมากระตุกน้อยแต่ได้แห้งแตกเนาะน้ำเทิน
มันหลุดมือมันมืน
<laughs> มาส่งหน้าว่าเห็ดกระตุกแตกเบิดเลย 100
อ่า โอ้ยมันดูดมือเพิ่นให้
บอลมืน
อืม
เอา อันนี้
อืมอืม
<laughs> คูโน่ซื้อเมี่ยนเพราะว่ามีคนผากเงินมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นซื้อ
อืม
ให้ เขาแบบเขาผากเงินมาสอยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ เออใช่แล้วอันต้นนี้เนี่ยเฮาสิไปเอาอันเขามาใส่เฮาจะไปส่งเด้อตัวนั้นเด้อ เอามาตั้งมันก็ได้เฮาสิไปเอาอันของเฮา
บ่าวน้ำเทินกำลังถอกน้ำอยู่เนาะ
เขาสิอยากใช้น้ำขอกก็กินแล้วน้ำมันเฮานั่นท้องเฮาแห้งบ่ดี อืม
ลูกชายจะไปใส่
ขี่รถไปผมไปหน้าผมไปเบิ่งจังเขาออกหน้าสารพานเขา สารพาเสียงเขา ยังบ่เห็นมากสิไม่กินเขาวน้ำเขาพุ่นแหละ
มาส่งน้ำกินให้เพิ่นนะพี่น้อง
ไปตักแต่พุ่นแล้วมันได้น้ำ เต้าเดียว
มีแนวใส่บ่กระปุกใส่เอา ปลูกใส่อันนั้น
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณเฮือนแม่เฒ่าเต้าเนาะพี่น้อง มาส่งน้ำกิน บ่ได้มาหาเพิ่นแต่โดนแล้วเนาะ ยังรอบ่าวน้ำเทิน เอาน้ำใส่กระตุกตัวใหม่เนาะเพราะว่าเพิ่นเห็ดหลูดมือแตกว่าซะ
หล่นมือแล้วหล่นมือแล้วหนึ่ง
<laughs> มาส่งน้ำเทื่อเดียวเห็ดหลูดมือแตกพี่น้อง
ยังเขาไปใช้เกลือเขาเอามาให้ว่านนี่แล้ว
ส่งแล้วก็สิพากันเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ
ได้แนวอะไรก็
สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องหักให้เบิ่งก่อน มันเบิดแลนบอกเฮาอีกเด้อ
นะนะ
เออ
อืม
ยังอีก4ตุก
อืม
เขาเจ้าซื้อไว้6ตุกเนาะพี่น้อง
กกฟูอ่ะนะ
ทยอยเอามาให้
อืมอืม
เขาจะไปเคี่ยวหมากเป็นยังว่าเถอะฝนตกในห้อนแห้งอะไร
<laughs>
เขาจะเอาไปเคี่ยวหมากจะคำสองคำพอจะคืออยาก
เบิ่งหมู่บ้านเนาะพี่น้อง เบิ่งหมู่บ้านไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศรอบบ้านเลยหลังฝนตก
ต้นมือประเดี๋ยวเปาะ
เมื่อ
บางเกิน ลักอีกกงละ นำ นะ เอ๊ะแมว
ก็มาฮอดเฮือนเจสายแดกเนาะพี่น้องเมื่อและมาน่ะ มาเตี้ยนะเมื่อและ
ไปเตี้ยเนี่ย
ไปไปเอาเมื่อ มาอีละ
ไอ้บ้าน
อุ้มมัน
ถือขาตั้งกล้องก็ได้
มาโซเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเมื่อน้ำเขาลูกบัด
มากับมาแม่เจสายแดกนี่แหละหักไปอยู่นำ สาว แพงเนาะ ก็เลยเป็นมาสาว แพง <laughs> แล้วมันโซ่พี่น้องลุกบ่ได้ซักยาไปเลย4 เข็ม
ไปย่างเมื่อลูก ย่างเมื่อไหร่ไป ไป
เด้มันกำลังลุกได้เลยเด้นะ
ไปไป ไป
แต่ยังเซสู้เซสาย
ไปเมื่อน้ำเขาเด้อลูกเด้อ
เนี่ยน่าล่มอีกเลย
ในลอย
ไปอุ้มเอามาอีหล่ะนะ
ลอยคาเบื่อนี่เนาะ
ทำแหละมาอุ้มเอามาเนี่ยลูก
นัวมาเนี่ยแข็งแห้ง
โอ้ยแย่เอวไปน้ำเขาแหละ
นี่แหละมันเริ่มลุกได้เลย
ไปเตี้ยไป
มาหู้พี่น้องมาหู้
อุ้มมันแหน่อุ้มมันแหน่อยู่เว้ย ปะปะปะ
เมื่อนั้นเขาเสียงหายบอกว่าอีบ้าเอ้ยมึงหายยัง
มัน แพงอีบ้ามันยังดอกมันแพงอีบ้ามา
โอ้บ่ได้นะมันรักโอ้ยมันคือสิสัวแต่ทำแหละ
มันว่าเอื้อย ว่าทำแหละมันอยู่รออีมาทำแหละ
อยู่เอาล่อนะ
เอาเทิดอุ้มเอา
อุ้มเอาเทิน
ไปเอาพี่น้อง <laughs> ไอ้เทิดอุ้มเอาแล้ว <laughs> มากับมาแม่เฒ่าเนาะพี่น้องไปอยู่น้ำ สาว แพงเนาะ สาว แพงก็เลี้ยงเอาตัวเนาะมันใหญ่เลย
มาตัวเบาๆถึงบ่พอฮอด4 โล
โอ้ยทำแล้ว
นี่ก็มาหอดเทือนเฮาแล้วเนาะพี่น้อง เฮือนเป็นเฮือนสายเดียวกันเลยพี่น้องเนาะมีเฮือน คูโน่แล้วก็เฮือนเจสายแดก แล้วก็เฮือน สาว แพงเนาะ แคมทาง สายเดียวกันเลยขึ้นมา สุดบ้านเลยเลยขึ้นไปกับเฮือนเจสมซองแล้วก็เฮือนเบาไก่เนาะถึงขึ้นไปนี่ โค้งนี่นะวิดโค้งก็โค้งขึ้นไปนี่
หลังจากไปส่งน้ำแล้วพี่น้องเขาก็มาค้นโต๊ะพี่น้อง
ย้ายโต๊ะเนาะมื้อนี้เนาะ
ระวัง ย้ายโต๊ะระวังโต๊ะตกแตกอีก <laughs> ตุ้มน้ำส่งอยู่เขาบอกว่า
ใหญ่โต๊ะใหญ่คอกกระต่ายเนาะพี่น้องไปไว้ บนใหม่บนนี้มันเป็นหน้าบ้านของ สาว แพงเนาะ อีกอย่างหนึ่งกับมันเสิงหน้าต่างเนาะเปิดหน้าต่างรับอากาศบ่ได้ สุ่มเลี้ยงไก่เบากับตันเนาะนี่เนาะมีแต่สุ่ม มีแต่ลูกไก่ตีทั้งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเลี้ยงไว้ขายแหน่เอาไว้ ไปซ่อมเนี่ยบ่หรือจังใดแหละ ผู้มาเพิ่นคือกัน ตอนนี้กำลัง
ดุขนาดนี้มันจะเป็นลูกเขยแม่ได้ปะเนาะ
ช่วง เมื่อกี้นี่ไก่น้อยเป็นร้อยตายเบิดเนาะพี่น้องมันฮ้อนแฮง กระต่าย สาวแพงกระต่ายรวมกันพอดี23โตว แม่นบ่อ้ายกระต่ายเฮาตาย23โตวบ่รวมนะ
ตายเนาะ สี่แม่ตายรวม23
ว่าน้ำเทินเขามาซอยเวียกไอ้กัปตันกับบ่าวบอยกับเพื่อนน้าสาวนี่แหละพี่น้องว่าสั้นๆก็เนาะเพื่อนน้าสาว มาซอยเวียกนี่ก็หามือแล้วเนาะหาหรือหกหำ
หกเจ็ด
หอดเจ็ดแล้วบ่
หกแล้ว หกแล้ว หาหกมือนี่แหละ
กูนับคือหากะหามือ
หามือนะฮะหามือหกมือ
หาหกมือแล้วพี่น้องบ่าวเทินก็บ่ได้คอยลงคลิป เพราะว่าบ่ได้ไปใส่มาเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง เริ่มหลายแล้วเนาะพี่น้อง ตัวเต้นก็ร้อยกว่าหน่วยนี่แหละเดี๋ยวนี้มันแตกเบิดแล้วเนาะ ซื้อมาไว้ให้คนเช่าแต่ตอนนี้มันเก่าหลายแล้วเนาะ
ขุดหลายเกิน
มานี่สาวแพงก็สิปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ